สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้ก็จะเป็นวิชาแคลคูลัสนะ อินทิกรัลตามเส้น line integral นะ เรามีเส้นโค้งนะ เส้นโค้งลักษณะเลขแบบนี้นะ เคลื่อนที่ไปตามเส้นโค้งนะ เนื้อหาอินทิกรัลตามเส้นนะเรียนกันในวิชาแคลคูลัสนะ ใครสนใจต้องการดูล่วงหน้านะไม่รอคลิปถัดไปก็ไปดูได้ใน playlist อันนี้ สองสามศูนย์หนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด วิชาแคลคูลัสแคลคูลัสสามนะ อันนี้สอนตามตำรานะครบถ้วน ในเนื้อหาวิชาแคลคูลัสสามก็ไปดูได้นะ ส่วนใน playlist นี้เนี่ยนะ เรียกว่า playlist ของอินทิกรัลตามเส้นก็แล้วกันนะจะอธิบายตั้งแต่เริ่มต้นเส้นโค้งนะจนกระทั่งไปจบ นะ อย่างน้อยก็ถึงทฤษฎีบทของกรีนละนะ line integral นะหรืออินทิกรัลตามเส้นนะสัญลักษณ์ที่พบกันในวิชาแคลคูลัสอาจจะเป็นอินทิเกรตบนเส้นโค้ง C F ตัวเล็ก ds นี่เป็นเรื่องสัญลักษณ์นะ แล้วเราก็ค่อยๆเรียนกันไปนะ เวลาคำนวณจริงก็อาจจะอินทิเกรตนะจาก A ถึง B F ตัวเล็ก rt คูณกับ อัตราเร็วตัวนี้เขาเรียกอัตราเร็ว นะเพราะเป็นขนาดนะ แต่ถ้าเนี่ย อินทิกรัลตามเส้นอีกแบบหนึ่งก็เนี่ย f ใหญ่ dr บนเส้นโค้ง C f ใหญ่ที่จุด rt dot เวกเตอร์ความเร็ว นะอินทิเกรตจาก A ถึง B แม้เวลาพูดถึงคำว่า line integral หรืออินทิกรัลตามเส้นนะหนึ่ง ต้องมีฟังก์ชัน สอง ต้องมีเส้นโค้ง ส่วนการอินทิเกรตนั้นนะจะเทียบกับตัวแปรนะในที่นี้ก็นิยมใช้ตัวแปร t ตัวแปรอื่นก็ได้นะตัวแปร s ตัวแปร u อะไรก็ตาม ในที่นี้นะนิยมใช้ตัวแปร t สื่อความหมายคือตัวแปรเวลานะก็ หนึ่งต้องมีฟังก์ชันนะฟังก์ชันค่าจริง f ตัวเล็ก หรือฟังก์ชันค่าเวกเตอร์ f ตัวใหญ่ก็ได้ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆเรียนกันไปนะแต่สัญลักษณ์ก็ประมาณสี่แบบนี้อาจจะมีมากกว่านี้นะ อันนี้ก็ยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆต้องมีเส้นโค้งเนี่ยจะเป็นเส้นตรงหรือเส้นโค้งก็ได้เนี่ย สองมิติสามมิติแม้แต่หนึ่งมิติก็ยังมีนะ การเคลื่อนที่อย่างง่ายของเด็กนักเรียนเคลื่อนที่แนวนอนเนี่ยเขาเรียกหนึ่งมิติเคลื่อนที่แนวดิ่งก็เรียกหนึ่งมิติ ต้องมีตัวแปรของการอินทิเกรตเนี่ย ตำราหลายเล่ม นิยมใช้ตัวแปรเวลา เส้นโค้งนะสมการอิงตัวแปรเสริมนะ parametric equation ในหนึ่งมิตินะเราก็มองว่า อาร์ ที เท่ากับนะ เอ็กซ์ ที มีวงเล็บนี้ก็สื่อความหมายว่านะบางทีก็เรียกหนึ่งมิตินะเวกเตอร์ในหนึ่งมิตินะเพื่อขยายไปสองมิติสามมิตินะใครจะเขียนเป็น เอ็กซ์ ที เฉยๆก็ได้ t ในช่วง a ถึง b นะการเคลื่อนที่แนวดิ่งแนวนอนนะ อันนี้ก็เป็นระดับนักเรียนนะ ระดับนักศึกษาก็เคลื่อนที่ในสองมิติ เราก็มองว่าเนี่ยเส้นโค้ง C กำหนดด้วยตัวแปรนะ xt yt แล้วเรียกว่าฟังก์ชัน rt ตัวอย่างเช่นนะอันนี้ก็เป็นการเคลื่อนที่นะ rt มีสูตรเป็น x คือ t y คือ t กำลังสอง นะถ้ามองสามบรรทัดนี้เนี่ยก็ถือว่านะเป็นการเรียนขั้นสูงขึ้นกว่านักเรียนม.ปลายเนี่ยสมการอิงตัวแปรเสริม แต่ถ้านักเรียนม.ปลายเขาก็มองง่ายๆว่าพาราโบลาหงาย x เปลี่ยนค่าในช่วงศูนย์ถึงสอง เป็นเรื่องเดียวกันนะเป็นเรื่องเดียวกันนะจะมองเป็น พาราโบลานักเรียนม.ปลายก็ได้ จะมองเป็นวิชาแคลคูลัส สมการอิงตัวแปรเสริมก็ได้เป็นเรื่องเดียวกัน ในสามมิตินะ อาร์ ที ระบุพิกัด x y z ในเทอมของตัวแปร t หรือตัวแปรเวลา ตัวอย่างเช่น xt มีสูตรเป็นหนึ่งบวก สอง ที yt มีสูตรเป็นสองบวก สาม ที z มีสูตรเป็นลบสี่บวก หก ที นะ การเรียนวิชาแคลคูลัสนะ ถ้าในเรื่องของนะเส้นตรงในสามมิติ แบบนี้เนี่ยก็เรียกสมการรูปแบบที่หนึ่งสมการอิงตัวแปรเสริม นะ ถ้าย้ายข้างให้เขียนในเทอมของตัวแปร t เนี่ยสมมติเราเขียนเท่ากับ t สักตัวหนึ่งเนี่ยนะ รูปแบบนี้เขาเรียกรูปแบบสมมาตร นะ แต่ถ้ามองโครงสร้างดีๆจะเห็นว่าเนี่ยหนึ่ง สอง ลบสี่คือเวกเตอร์ตัวหนึ่ง สอง สาม หกก็คือเวกเตอร์อีกตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่เวกเตอร์ก็เป็นเวกเตอร์ x y z เท่ากับ เวกเตอร์หนึ่ง สอง ลบสี่บวกกับ นะสอง สาม หกคูณสเกลา t แบบนี้ก็เรียกสมการเวกเตอร์ เพราะฉะนั้นนะเส้นตรงในสามมิติ อาจจะมีการเขียนรูปแบบสมการได้หลายแบบ อันนี้ก็แนะนำให้เห็นว่านะเส้นโค้ง ในหนึ่งมิติก็มีสองมิติก็มีสามมิติก็มีนะ ในคลิปนี้ก็แนะนำกันเรื่องเส้นโค้งนะ สมการอิงตัวแปรเสริม parametric equation นะจาก y เท่ากับ fx ของนักเรียนม.ปลาย ขยายความมาเป็นนะ ตัวอิงตัวแปรเสริมเขามองยังไงเขาก็มองอย่างนี้ว่า เดิมนักเรียนม.ปลายมองแค่ y เท่ากับ fx นะ y เป็น พาราโบลา y เท่ากับสูตรวงกลมในช่วง ab เนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกให้ x เป็นฟังก์ชันของเวลา t xt มีสูตรเป็น t y เป็นฟังก์ชันของเวลายืมสูตรอันนี้มาเลย f ตัวเล็กเนี่ยมองเป็น ft เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้ว่าสมการ ของนักเรียนม.ปลายกลายมาเป็นเส้นโค้งในวิชาแคลคูลัสขั้นสูงขึ้น นะพอมาถึงตำแหน่งนี้เรียกสมการอิงตัวแปรเสริมแล้ว นะความหมายยังเหมือนเดิมอยู่นะ นักเรียนม.ปลายเนี่ยมองเส้นนะเน้นที่เส้นสีแดงนี่นะเส้นประเนี่ย นะนักเรียนม.ปลายเวลามองสูตรว่า y เท่ากับ สอง เอ็กซ์ บวกหนึ่งความชันสอง x ศูนย์ y หนึ่งผ่านจุดศูนย์ หนึ่ง แล้วก็ลากเส้นทั้งเส้น นะแต่พอมองบางส่วนนะมองเป็นสมการอิงตัวแปรเสริมเนี่ยเราก็ให้ x เป็น t y เท่ากับ สอง t บวกหนึ่ง ในช่วงศูนย์ถึงสามเนี่ย ในแง่ของการเคลื่อนที่ a เป็นศูนย์วัตถุอยู่ที่ใดอยู่ที่จุด A t เป็นสาม วัตถุอยู่ที่ใด อยู่ที่ B เห็นไหม ถ้ามองในแง่ของการเคลื่อนที่บอกเมื่อเริ่มต้นการเคลื่อนที่เวลาเป็นศูนย์วัตถุอยู่ที่นี่ เคลื่อนที่มาเรื่อยๆ t เป็นสามวัตถุอยู่ที่นี่ นะ เรื่องเดียวกันนะนักเรียนม.ปลายมองเป็นเส้นตรงทั้งเส้น พออิงตัวแปรเสริม มองบางส่วนของเส้นตรงเป็นการเคลื่อนที่ได้ นะการวาดกราฟในที่นี้ก็ไปใช้โปรแกรม GeoGebra ได้เลยนะ Curve x เป็น t y เป็น ft t ในช่วง a ถึง b นี่คือคำสั่งที่ใช้ ไปวาดรูปสวยๆดูกันได้เลย สมการอิงตัวแปรเสริมจาก y เท่ากับ fx ของนักเรียนม.ปลาย นักเรียนม.ปลายเรียนพาราโบลาเนี่ยคว่ำหงายเปิดซ้ายขวาเนี่ยมาวาดได้นั่นแหละนะ y เท่ากับ x กำลังสองลบ x บวกสอง วาดกราฟเส้นสีแดงนี่แหละพาราโบลาหงาย นะ แต่ถ้ามองเป็นสมการอิงตัวแปรเสริมเราก็บอก ในช่วงนะ t จากศูนย์ถึงสาม ให้ x เป็น t เลย นี่เน้นว่าจากนักเรียนม.ปลายมาเป็นสมการอิงตัวแปรเสริมนะ เรียนขั้นสูงขึ้นนะ x อาจจะเป็นตัวอื่นก็ได้ตอนนี้เน้นแค่นักเรียนม.ปลาย นะ เปลี่ยน y เท่ากับ fx เป็นสมการอิงตัวแปรเสริมทำยังไง x เท่ากับ t y เท่ากับสูตรพาราโบลาเลยเห็นไหม วาดกราฟในช่วงศูนย์ถึงสาม เมื่อเริ่มต้นเวลาเป็นศูนย์วัตถุอยู่ที่ใดอยู่ที่จุดศูนย์สอง เคลื่อนที่ตามเส้นโค้งมาที่นี่ t เป็นสามวัตถุอยู่ที่จุดสามแปด แล้วก็พิมพ์คำสั่ง GeoGebra ดูกราฟสวยๆก็ได้นะ นะคลิปนี้ก็เน้นเรื่องการเขียนกราฟนะสองมิติสามมิตินะ สมการอิงตัวแปรเสริมในสองมิติ อาร์ ที เท่ากับ เอ็กซ์ ที วาย ที ในช่วง เอ บี เส้นโค้ง C นะเส้นโค้ง C กำหนดสูตรและ อาร์ ที x เป็น t y เป็น t กำลังสอง ในช่วงศูนย์ สอง นะก็นะทบทวนแบบม.ปลายอีกนิดนึงนะว่านักเรียนม.ปลายนั้นนะถ้าไม่ระบุโดเมน y เท่ากับ x กำลังสองก็ พาราโบลาสีแดงทั้งเส้น แต่ถ้ามองเป็นสมการอิงตัวแปรเสริม x เท่ากับ t y เท่ากับ t กำลังสองในช่วงศูนย์ สอง จะได้บางส่วนของพาราโบลา นะอันนี้ก็ เลื่อนระดับขึ้นมาเป็น นะระดับวิชาแคลคูลัสแล้วนะเดี๋ยวเราจะไม่ถอยหลังไปที่วงกลมวงรีนะ มองเป็นสมการอิงตัวแปรเสริมกันเลยนะแต่พื้นฐาน พาราโบลาวงรีวงกลมยังสำคัญอยู่ สมการอิงตัวแปรเสริมในสามมิตินะ อาร์ ที ก็จะเป็นพิกัดสามตัว เอ็กซ์ ที วาย ที แซด ที t ในช่วง เอ บี เส้นโค้ง C เนี่ย เอ็กซ์ ที มีสูตรเป็นหนึ่งบวก สอง ที วาย ที มีสูตรเป็นสองบวก สาม ที Z เท่ากับลบสี่บวก หก ที อันนี้คือรูปแบบ อิงตัวแปรเสริม บรรทัดนี้ก็ถือบรรทัดนี้บรรทัดเดียวถือว่าเป็นสมการเส้นตรงแล้วนะ แต่ว่ารูปแบบนี้ถือว่าเส้นตรงทั้งเส้นนะ ความหมายคือจากสามบรรทัดเนี้ย ย้ายข้างให้เหลือค่า t ตัวนี้ก็ย้ายข้างให้เหลือค่า t ในเทอมของ y บรรทัดนี้ก็เขียน t ในเทอมของ z ได้บรรทัดนี้ สมการสมมาตรนะ มองโครงสร้างนี้เห็นไหมหนึ่ง สองลบสี่เวกเตอร์หนึ่ง สองลบสี่ สัมประสิทธิ์ของ t ก็มองเป็นสอง สาม หก เวกเตอร์สอง สาม หกคูณสเกลา t รูปแบบนี้เรียกว่าสมการเวกเตอร์ ในการเรียนเกี่ยวกับนะ line integral นั้นนะนะ ถ้าวาดรูปได้ก็จะเสริมความเข้าใจได้ดีขึ้นนะ ในบางครั้งนะเราก็ทดเลขง่ายๆขีดเส้นอันนึงแทนความหมายเส้นโค้ง C ก็ได้ นะถ้าอยากได้รูปสวยๆมีสเกล x y มีแกน x แกน y แกน z กำกับก็ วาดเพิ่มเติมหรือไปใช้โปรแกรม GeoGebra กัน เส้นโค้ง C นะ อ่ะดูสูตรตัวนี้เลยนะ พิมพ์ลงไปเลย curve หนึ่งบวก สอง t คอมมา สองบวก สาม t คอมมา ลบสี่บวก หก t คอมมา t เปลี่ยนค่าจาก ศูนย์ถึงหนึ่ง ได้เส้นนี้นะอยากได้จุดเริ่มต้นก็ระบุพิกัด A ลงไป จุดนี้ก็ระบุพิกัด B ลงไป นะถ้าอยากได้หัวลูกศรก็ไปใช้คำสั่งใน GeoGebra นะส่วนในกรอบสีเขียวนี้อธิบายเพิ่มเติมเมื่อกี้แล้วนะ อันนี้ก็เน้นการเขียนกราฟนะ เส้นโค้งใน สอง มิติ สาม มิติ โปรแกรม GeoGebra วาดได้นะ เพราะว่าต่อไปเวลาเห็นเส้นโค้งนะจะได้รู้ว่าเครื่องมือในการเขียนกราฟ ควรจะใช้เครื่องมืออะไรนะคลิปที่ หนึ่ง ของ playlist เนี่ยนะ Line integral เนี่ยจะเน้นเรื่องเขียนกราฟ เส้นโค้งพื้นฐานใน สอง มิติ ใน สอง มิตินะเวลาบอกว่าเส้นตรงก็ต้องมี xt เท่ากับ x ศูนย์บวก x หนึ่ง t yt เท่ากับ y ศูนย์บวก y หนึ่ง t สมการอิงตัวแปรเสริม ถ้ามองเป็นสมการ เวกเตอร์ก็เวกเตอร์ x ศูนย์ y ศูนย์ บวกเวกเตอร์ x หนึ่ง y หนึ่งคูณ t ก็มาเขียนกราฟเห็นไหม x เท่ากับสองบวก สาม t y เท่ากับลบสี่บวก ห้า t บรรทัดล่างนี้ไม่ได้พิมพ์ให้ดูแล้วนะ ว่าคำสั่ง GeoGebra พิมพ์ด้วยอะไร ย้อนกลับไปดูข้างต้นนะ อยากรู้จุดเริ่มต้นก็ระบุลงไป อยากรู้ทิศทางการเคลื่อนที่ก็ใส่หัวลูกศร ออกจาก A มายัง B เวลาเรียนเกี่ยวกับ line integral นั้นน่ะ จุดเริ่มต้นที่ใด จุดสิ้นสุดที่ใดมีความสำคัญ อันนี้ก็เส้นแรกนะ พื้นฐานที่สองมิติคือเส้นตรง เส้นโค้งพื้นฐานที่จะเป็นตัวอย่างเนี่ยเป็นแบบฝึกหัดก็วงกลมวงรี x เท่ากับ k cos t y เท่ากับ k sin t อันนี้ก็มีกราฟเป็นวงกลมแหละนะได้เหตุผลง่ายๆว่าตัวนี้ถ้ามองเป็น x พอยกกำลังสองตัวนี้มองเป็น y ยกกำลังสองก็จะเป็น k กำลังสอง cos กำลังสองบวก k กำลังสอง sin กำลังสอง นะ sin กำลังสองบวก cos กำลังสองมีค่าเป็นหนึ่งก็จะกลายเป็นวงกลมรัศมี k นะตัว r ถูกใช้ไปแล้วนะในนี้ก็ขอใช้เป็นตัว k แต่ถ้าสัมประสิทธิ์ของ sin cos ไม่เท่ากัน ก็จะมีกราฟเป็นรูปวงรี เค หนึ่ง เค สอง เป็นบวกบ้างลบบ้างได้ไหมได้ sin cos สลับที่กันได้ไหมได้ ความหมายก็คือนะการเคลื่อนที่นั้นทวนเข็มหรือตามเข็ม จะมีความหมายแฝงขึ้นมาทันทีเลยนะเคลื่อนที่ทวนเข็มหรือตามเข็มในที่นี้ก็เอาอย่างง่ายก่อนนะ ถ้ามีพจน์ k cos k sin ก็วงกลมเพราะสัมประสิทธิ์มันเท่ากัน ถ้า เค หนึ่ง เค สอง ไม่เท่ากันเนี่ยก็ไปกราฟเป็นรูป วงรี สมการวงกลมมีหลายรูปแบบมีหลายสูตรมีมากกว่านี้ถ้าเราใช้ความรู้นักเรียนม.ปลายแล้วจะบอกว่า x เป็น t y เท่ากับ square root หนึ่งลบ t กำลังสองก็เป็นวงกลมรัศมีหนึ่งละเห็นไหมมีหลายสูตรมีหลายรูปแบบ x คือสี่ cos t y คือสี่ sin t ก็จะเป็นวงกลมรัศมีสี่ ทวนเข็มหรือตามเข็ม t เป็นศูนย์วัตถุอยู่ที่นี่จุด A พอ t เป็นพายวัตถุอยู่ที่นี่ ทิศทาง ทวนเข็ม x เท่ากับสาม cos t y เท่ากับห้า sin t เป็นวงรีแล้วนะ ออกจากจุดสามศูนย์วนทวนเข็ม นะ หกจุดสองแปด คือสองพายนะวนหนึ่งรอบกลับที่เดิม มันกราฟเป็นรูปวงกลมหรือวงรีก็ดูพจน์ของ sin cos นะถ้านะอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ลองพิมพ์ ด้วย GeoGebra เองก็ได้ลองเปลี่ยนสามเป็นลบสามนะหรือลองสลับ sin cos ดูก็ได้ว่าการเคลื่อนที่เป็นยังไงนะ แล้วถ้าเต็มวงดูการเคลื่อนที่ไม่ออกก็ลองลดโดเมนเหลือศูนย์ถึงพายส่วนสองก็ได้ดูว่า มันไปหนึ่งในสี่วนทางด้านซ้ายหรือด้านขวาทวนเข็มหรือตามเข็ม นะอันนี้เป็นคำแนะนำให้ดูว่าทิศทางการเคลื่อนที่นะ เส้นโค้งพื้นฐานในสามมิติ ในสามมิตินั้นนะรูปแบบสมการเส้นตรงนะรูปแบบที่หนึ่งอิงตัวแปรเสริม x ศูนย์บวก at y ศูนย์บวก bt z ศูนย์บวก ct นะพิกัด x พิกัด y พิกัด z เขียน t ในเทอมของ x เขียน t ในเทอมของ y เขียน t ในเทอมของ z ก็จะกลายเป็นสมการสมมาตรนะ มีเงื่อนไขนิดหนึ่งนะ a b c ห้ามตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์นะก็เลยแฝงความหมายว่าคูณกันต้องไม่เป็นศูนย์ นะ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งเป็นศูนย์ให้ไปใช้รูปแบบที่หนึ่งหรือรูปแบบที่สามอันนี้ สมการเวกเตอร์นะ ตัวเลข x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์มาเป็นเวกเตอร์ สัมประสิทธิ์ t นะ a b c มาเป็นเวกเตอร์ a b c คูณสเกลา t นะ ตัวนี้เนี่ยบางทีเขาเรียกสมการเส้นตรง ผ่านจุด x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์ ขนานกับเวกเตอร์ เอ บี ซี บางทีก็มีความหมายเรียกแบบนี้นะ เส้นตรงที่ผ่านจุด x ศูนย์ y ศูนย์ z ศูนย์ และขนานกับเวกเตอร์ เอ บี ซี ตัวอย่างเนี่ย x เท่ากับลบ หนึ่งบวก สอง ที y เท่ากับสองบวก สาม ที z เท่ากับลบสี่บวก หก ที t ในช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง นะพอใช้คำสั่ง curve เนี่ยก็ได้เส้นตรงแล้ว อยากได้จุดเริ่มต้นก็ plot นะอยากได้จุดสิ้นสุดก็ plot กัน อยากได้ทิศทางการเคลื่อนที่ออกจาก A ไป B ก็เติมหัวลูกศร นะอันนี้ก็เป็นนะสมการเส้นตรงในสามมิติ คำแนะนำในการเขียนกราฟ นะการเรียนการสอนในชั้นเรียนเนี่ยบางครั้งครูผู้สอนก็เขียนเส้นตรงเส้นหนึ่งแล้วก็มีลูกศรกำกับมีจุดหัวท้าย สเกล x y z นะ ไม่ค่อยได้เขียนให้เห็นนะนะ เส้นโค้งพื้นฐานในสามมิติถัดไปก็วงกลมวงรี นะ ซี หนึ่ง นะ k cos k sin วงกลมรัศมี k บนระนาบ z ศูนย์ ทำนองเดียวกันนะ sin cos เนี่ยสลับที่ได้ก็จะมีความหมายทวนเข็มหรือตามเข็มนะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนนะ x คือ cos z คือ sin ก็จะเป็นวงกลมเหมือนกันบนระนาบ y เท่ากับ y ศูนย์ นะถ้า x ศูนย์นี่ k cos y คือ k cos t z คือ k sin t ก็วงกลมเหมือนเดิม แต่อยู่บนระนาบ x เท่ากับ x ศูนย์ แต่ถ้าสัมประสิทธิ์ sin cos ต่างกันก็จะเป็นวงรี สัมประสิทธิ์ของ sin cos เป็นลบได้ไหมได้ sin cos สลับที่กันได้ไหมได้ นะ ความหมายแฝงข้างหน้าคือเคลื่อนที่ทวนเข็มหรือตามเข็มเท่านั้นเองนะ แต่ในสามมิติ จะไม่มีคำพูดทำนองว่าทวนเข็มหรือตามเข็มนะ เพราะว่าตำแหน่งของการยืนมองภาพนั้นมันไม่ใช่สองมิติที่มองลงไปที่พื้นนะ ในสามมิติยืนที่หนึ่งก็เห็นทวนเข็มหรือตามเข็มแตกต่างกันได้ เส้นโค้ง ซี หนึ่ง เส้นโค้งสีดำตัวนี้ x คือสี่ cos y คือสี่ sin z เป็นสาม นี่คือวงกลมรัศมีสี่บนระนาบ z เป็นสาม วงกลมสีแดงเนี่ย สาม สี่ ตัวนี้ไม่กลมเลยนะ ถ้าสี่ สี่ทั้งคู่เนี่ยกลมนะ x สาม cos y เป็นศูนย์ z สี่ sin เนี่ย เป็นวงรีละวงรีบนระนาบ y เป็นศูนย์ การเคลื่อนที่นั้นนะนะแล้วก็ดูการเคลื่อนที่ในสามมิตินะจะไม่พูดว่าทวนเข็มหรือตามเข็มแล้วนะ เพราะถ้ายืนด้านบนดูวงกลมสีดำนี่นะยืนด้านบนทวนเข็มหรือตามเข็มนะคนที่ยืนด้านล่างจะมองอีกแบบนึง สีแดงก็เหมือนกัน ด้านซ้ายทวนเข็มด้านขวาตามเข็มเพราะฉะนั้นเวลาในสามมิติ จะไม่เน้นคำว่าทวนเข็มหรือตามเข็ม นะทวนเข็มหรือตามเข็มจะพูดในสองมิติเท่านั้น เส้นโค้งพื้นฐานในสามมิติรูปถัดไปนะ x สี่ cos y สี่ sin z เป็นสี่นี่วงรีละ เส้นโค้งสีน้ำเงิน x คือสาม cos z คือห้า sin นะ โดเมนคือศูนย์ถึงสองพายนะก็วนรอบเดียวกับที่เดิมนะ ถ้าถึงสี่พายก็ได้วงเดิมแหละแต่มันวนสองรอบ โดเมนก็มีผลต่อการอินทิเกรตเหมือนกันนะ ในคลิปนี้ยังเน้นแค่รูปภาพอยู่นะแล้วก็รอบเดียวได้หนึ่งรูป อยากได้จุดก็พลอตดูจุด A สี่ศูนย์สี่ จุด B สามศูนย์ศูนย์นะ ในคลิปนี้เน้นเรื่องเขียนกราฟอย่างเดียวกัน เส้นโค้งพื้นฐานในสามมิตินะ จะเรียกชื่อยังไงดีนะเรียกบันไดเวียนนะ จะเรียกว่าสปริงก็ได้นะ ตำราแคลคูลัสทั่วไปก็เรียก helix รูปแบบสมการก็คือ เค หนึ่ง cos y เค สอง sin z เค สาม t สลับตำแหน่งกันได้ไหมได้นะเรียกสปริงแนวนอน นะแนวเฉียงนะ สปริงตามแนวแกน x สปริงตามแนวแกน y นะนั่นจะเรียกว่าบันไดเวียนสปริงหรือ helix นะตำราทั่วไปก็เรียก helix ไว้ก่อนนะ สปริงด้วยความเข้าใจนะให้เห็นเข้าใจง่ายๆ ถ้าพูดเป็นสปริงก็จะเห็นชัดเจนว่าระยะห่างของชั้น เราก็เปลี่ยนสัมประสิทธิ์เห็นไหมสัมประสิทธิ์ของตัว t นะ t ส่วนสองนะ สิบ t ก็จะมีความหมายให้ความห่างของชั้นของสปริง นะ อันนี้ก็เป็นเส้นโค้งพื้นฐานในสามมิติ นะ การเขียนกราฟนะ อันนี้คือ กราฟ helix นะเรียกชื่อให้คุ้นเคยแล้วนะเวลาอ่านตำราภาษาอังกฤษ x เท่ากับสี่ cos y เท่ากับสี่ sin z เป็น t T จากศูนย์ถึงสองพายเนี่ย T เป็นศูนย์วัตถุอยู่ที่ใด อยู่ที่จุดสี่ศูนย์ศูนย์ เดินขึ้นมาตามระดับขึ้นเรื่อยๆนะ ขึ้นมาเรื่อยๆนะ บนแล้วก็วกมาที่นี่ เห็นไหมขนาดเห็นกราฟชัดอย่างเงี้ยนะถามว่า นะ เดินวนไปเนี่ยนะพอถึงตำแหน่งเนี้ย มันอยู่เส้นในหรือเส้นนอกเห็นไหมตำแหน่งเนี้ย เส้นสีดำตัดกันเนี้ยนะอยู่เส้นในหรือเส้นนอก นะ คำแนะนำก็คือ ไปใช้โปรแกรม GeoGebra และหมุนสเกลนิดหนึ่งก็จะเห็นว่า เคลื่อนที่อ้อมไปด้านใน แล้วก็มาถึงตำแหน่งนี้อยู่ด้านนอกแล้วก็มาที่นี่ นะ นั่นคือเครื่องมือที่ทำให้เราเข้าใจในการ เขียนกราฟและเข้าใจการเคลื่อนที่ของจุดมากขึ้นเห็นไหมเดิมดูอย่างเงี้ยถามว่า เดินมาเรื่อยๆเนี่ยถึงตำแหน่งเนี้ยนะ เส้นโค้งครั้งแรกเนี่ยอยู่ด้านในหรือด้านนอกเห็นไหม พอเราหมุนสเกลได้เองเนี่ยเราจะ มันวนไปด้านในก่อนนะแล้วอ้อมมาแล้วผ่านด้านนอกแล้วขึ้นมาที่นี่ นะ คลิปหมายเลขสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะจะอธิบายละเอียดมากกว่าคลิปนี้อีกขั้นหนึ่งนะก็คือ สมการเส้นตรงสองมิติสามมิตินะสมการเวกเตอร์สมการอิงตัวแปรเสริมสมการสมมาตร ในคลิปนี้ก็จะพูดละเอียดมากขึ้นกว่าใน นะคลิปนี้นะคลิปนี้คือคลิปที่หนึ่งนะของ อินทิกรัลตามเส้นนะก็จะอธิบายสรุปเนื้อหาให้ฟังเรื่อยๆนะ ในคลิปนี้เน้นที่เส้นโค้งอย่างเดียว นะยังไม่ลงมืออินทิเกรตเลยนะเส้นโค้งอย่างเดียว ตอนต่อไป line integral นะ ความยาวเส้นโค้งนะ A เคลื่อนที่ไปเนี้ยนะ กลับที่เดิม ได้ระยะทางเท่าใด อันนั้นคือความยาวเส้นโค้ง เราจะได้เรียนกันในคลิปต่อไป เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ